กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีกลับเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ห่างหายไปนาน เพราะอย่างที่บอกคลิปแต่ต้นว่า ไม่สามารถที่จะ ถ่ายคลิป ได้ เพราะว่าพักรักษาตัวอยู่นะคะ ก็จะให้ดูภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมง ครึ่งนะคะ เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นๆ แสงแดดเริ่ม เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ แต่ว่า บรรยากาศภาพบรรยากาศ คือตอนนี้นะคะ เย็นลงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือทั้งมีลม ลมหนาวนะคะ เย็นมากๆเลยนะคะ สังเกตได้ดูใบไม้นะคะ ลมพัดแบบ ปลิวไสวเลยนะคะ ช่วงที่นั่งอยู่นี่ก็คืออากาศเย็นมากนะคะ สิ่งที่แจ๋มดจะให้ เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนได้ดูนะคะ วันนี้ สามสี่ วัน ตีสักหนึ่งอาทิตย์ เต่าของแจ๋มดที่เลี้ยงไว้สามตัวเพิ่งจะออกมานะคะ เขา มากินน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ถ้าว่าเสียงดังไปเดี๋ยวเขาจะหนี เข้าไปที่ ที่อาศัยของเขานะคะ นานมากกว่าเขาจะออกมานะคะ คงจะเป็นเพราะอากาศหนาวนะคะ เดี๋ยวดูชม ไปด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ เขามีทั้งหมดสามตัวนะคะ ตอนนี้ออกมา อ่า รับประทาน มาดื่มน้ำนะคะ แล้วแจ๋มดก็ได้เอาผัก เอา อ่า เอาผักเก็บในบริเวณในบ้านนี่แหละ อ่า พวกผักหรือว่า อาหาร ที่ทานแล้วแบ่งมาให้เขานะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกมากินอาหารแล้วก็ มาดื่มน้ำที่แจ๋มดเอาใส่ในภาชนะให้เขาได้กินนะคะ ดูภาพบรรยากาศยามเย็นไปด้วยกันเลยนะคะ อากาศก็เย็นมากนะคะ ตอนนี้ถึงแม้เวลานี้ ยังไม่ถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ แสงแดดก็แรงนะคะ เห็นแสงแดดแรงๆอย่างนี้นะคะ อากาศเย็นนะคะ เดี๋ยวถ้าสัก ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงอาจจะเย็นมากกว่านี้นะคะ เพราะว่า อุณหภูมิมันลดลงนะคะ พยากรณ์อากาศบอกไว้แล้วว่า จะลดลง จนถึง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม สิบสาม มกราคมนู่นนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ พาบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะ น้องเต่าของแจ๋มดนะคะ พอได้ยินเสียงแล้วเขาก็ทำท่า เหมือนอยากจะกลับไปหาเพื่อนๆนะคะ นู่นเพื่อนๆเขาอยู่ใต้ แจ๋มดทำเป็นหลังคาให้เขา เขาชอบมุดเข้าไปอยู่อย่างนั้นนะคะ จริงๆแล้วมีทั้งหมดสามตัวนะคะ เขาออกมาตัวเดียววันนี้ มุดอยู่ข้างในนะ ไม่ยอมออกมา แจ๋มดก็จะทำกรงให้เขาอยู่นะคะ เลี้ยงมาตั้งแต่เขา ตัวเล็กๆที่ออกจากไข่มาเลยนะคะ เห็นตัวขนาดนี้ มดเลี้ยงมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ น่าจะ สิบห้าสิบหกปีนู่นน่ะ ถ้าจำไม่ผิดเลยนะคะ ไหนลูก อ่าคุยกันหน่อย กลัวอะไรกลัวอะไร อืม ให้ เอฟ ซี ดูหน้าหน่อย ว่าไงจ้า อืม มันก็จะมาเด็ด ก็จะมาเด็ดใบไม้นะ ตรงนี้แหละไปให้เต่า ของแจ๋มดได้กินนะคะ เอาเร็วเก็บมาเพิ่มอีกแล้วเอาเอาเอาอึ๊บโยนนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเพื่อนออกมานะ ดึกๆนู่นน่ะเขาจะแอบออกมากันอีกนะ นี้ตัวนี้สงสัยถ้าจะหิวน้ำเมื่อกี้ ตอนที่เขากำลังก้มดื่มน้ำ <laughs> มาถ่ายให้ไม่ดูให้ดูไม่ทันนะคะ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะ ลับขอบฟ้าหรือหรือเรียกว่าตกดินนะคะ จริงๆแล้วตกไปอีกฟากนึงเนี่ย ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะพี่น้อง ช่วงนี้แจ๋มดจะห่างหายไป จาก เอฟ ซี เยอะเลยนะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกไว้คลิปก่อนๆน่ะแจ๋มดยัง ร่างกายยังไม่ค่อยพร้อมนะคะที่เกิดอุบัติเหตุนั่นนะคะ ตอนนี้ก็ ฟื้นฟูรักษาตัวอยู่นะคะ ถ้าใครได้เข้าไปดูคลิปต้นๆที่แจ๋มดเคยลงไว้ก็คือแจ๋มดประสบอุบัติเหตุแขนหักนั่นนะคะพี่น้อง ก็ต้องหยุด การถ่ายทำ คลิป ก็ เลยใช้เวลา ถ่ายคลิป ในแถวบริเวณบ้านนี้ให้ดูก่อนนะคะ จะเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ มะม่วงก็ออกช่อ ดอกเต็มไป เต็มต้นแล้วนะคะ ที่แจ๋มดปลูกไว้ ดอกไม้สีทองนะคะพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศยามเย็นไปด้วยกันเลยนะคะ ยิ่งพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะคะอากาศก็เย็นเย็นมากๆเลยนะคะช่วงนี้ ต้นหูกระจงตรงนี้ที่แจ๋มดปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้พร้อมกับมาปลูกบ้านไว้แต่ต้นๆแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยแจ๋มดคิดว่า จะตัดเขาทิ้งนะคะ เพราะว่า ตอนที่ยังเล็กๆอยู่เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ปลูก ทีนี้รากเขามันชอนชัยไปไปตรงรั้วนะคะ มันจะทำให้ รั้วพังแล้วก็ นี่ค่ะ สายไฟฟ้าแรงสูงด้วย อันตรายนะคะ เดี๋ยวขอให้หายดีๆ แล้วแจ๋มดคงจะโค่นเขาทิ้งนั่นแล้วนะคะ เสียดายก็เสียดายนะคะ แต่ว่า มันไปพาดเอาสายไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ก็จำเป็นจะต้องตัดทิ้งนะคะ จึงเขาให้ร่มเงาอย่างดีเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มีต้นมะม่วงทดแทนอยู่ตรงนี้อีกนะคะ อ่า เผลอแป๊บเดียว ไปแล้ว <laughs> ไม่ทันเลย แอบเข้าไปอยู่ที่ซ่อนเรียบร้อยแล้ว อืม ไปก็ไม่บอกกัน มัวถ่ายแต่ต้นหูกระจงให้ เอฟ ซี ได้ดู ว่าจะถ่ายตอนเขาเดินไปหน่อย แอบหนีจ้อย เขาจะเดินเร็วมากนะคะเต่า เอาละค่ะ แจ๋มดก็จะขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ อ่า เปลี่ยนพุทธศักราช ใหม่นะคะ เป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ แจ๋มดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ จงประสบแต่ ความสุขโชคดีตลอดปีและตลอดไป นี้นะคะ แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ ขอให้หายจากที่ อ่า บาดเจ็บตรงแขนเจออุบัติเหตุนี้ให้มันดีซะก่อนนะคะ พักรักษาตัว สามเดือนนะคะ ก็จะไป หาถ่ายคลิปที่ สวยๆงามๆมาฝาก เอฟ ซี ของแจ๋มดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ แจ๋มดจะกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เพื่อถ้าหายจากอาการก่อน แล้วแจ๋มดก็จะค่อยๆไป หาหาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูนะคะ ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ให้ด้วยให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย